พิธาชี้คะแนนทะลุเป้าลั่นความเปลี่ยนแปลงเกิดแล้ว พิธาชี้เห็นโพลดูคะแนนแต่ต้องรออย่างเป็นทางการแต่ทะลุเป้ามั่นใจได้สสสามหลักแน่ลั่นความเปลี่ยนแปลงมาถึงประเทศไทยแล้ว ย้ำรอผลนิด วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเผยว่าตนไม่ได้ดูรายละเอียดผลคะแนน แต่ถ้าหากตัวเลขเป็นจริงก็คิดถึงประชาชนเป็นตัวตั้งตำแหน่งรัฐมนตรี เป็นแค่สะพานในการผลักดันเรื่องนี้จำนวนตัวเลขยังไม่ซีเรียส แต่สิ่งที่สัญญากับประชาชนต้องทำให้สำเร็จ แต่ต้องเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคตอนนี้ยังเร็วเกินไปรอสักสี่ห้าทุ่มค่อยตัดสินใจ ก่อนเลือกตั้งอย่างไร หลังเลือกตั้งอย่างนั้นเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งต่อไปสำหรับรายละเอียดก็ต้องใช้กรรมการบริหารช่วยกันตนดีใจ และมีความสุขและสนุกกับงานที่ทำ การลงพื้นที่หาเสียงทำให้ตนเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้น ได้ใกล้ชิดประชาชนตอนนี้ตนค่อยๆวางแผนไปทีละเรื่องเป็นส่วนหนึ่งของการเมือง พอมีพลังใหม่ๆเข้ามาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงก็ต้องเตรียมพร้อม โดยเฉพาะเกมการเมืองแบบเก่าๆด้วย ตอนนี้ประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลง แต่ยังไม่อยากอนุมานอะไรไปเรื่อยหน้ารอดูผลคะแนนอย่างเป็นทางการก่อน โพลที่กรุงเทพมหานครออกมากับตัวเลขที่นับก็ตรงกับโพลที่ออกมาส่วนต่างจังหวัดพรรคก้าวไกลก็ยังนำหลายจุด เมื่อผลออกมาแบบนี้ถือว่าทะลุเป้าเกินสามหลักแน่นอน คิดว่าสองพรรคใหญ่ที่ได้รับอันดับหนึ่งและอันดับสองก็ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากในตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าความเปลี่ยนแปลงมาถึงประเทศไทยแล้ว